ค่าตัวพุ่งกว่าพริตตี้ แม่สิตางศุ์เผยราคารับงานแต่ละครั้ง เรียกได้ว่าแม่สิตางศุ์บัวทองเหมือนจะกระแส drop ไป แต่ไม่เลยกลายเป็นเน็ตไอดอลที่ไปโด่งดังโกอินเตอร์ถึงต่างประเทศ เจ้าตัวได้มาอัปเดตชีวิตการทำงานในวัย 60 ปี ในงานมอบโล่ให้กับศิลปินดาราดีเด่น รางวัลสนับสนุนและประชาสัมพันธ์ต่อต้านยาเสพติดโลก ที่สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติ บรมราชชนนี อัปเดตงานในช่วงนี้หน่อย งาน drop ไปไหม ไม่ ตอนนี้ประเทศเพื่อนบ้านเขาเริ่มเปิดประเทศกันแล้วค่ะ นี่ก็เพิ่งไปกัมพูชามา เราก็ไม่รู้หรอกว่ามีเมืองที่มีคาสิโน นึกว่ามีแต่ปอยเปต มีทางฝั่งพัตบองด้วย ก็รับงานไว้ทั้งหมด 5 เมือง แต่งานก็ไม่ได้ปล่อยโปรโมท เพราะเป็นงานกลางคืน โชว์ชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้เราก็เพิ่งกลับมาจากกัมพูชา ถ้าประเทศไหนปลอดภัยก็ไป ตอนนี้เขา open ไม่ต้องมา ATK กักตัว 24 ชั่วโมง ก็เปิดเข้าได้เลย เพราะเขาดึงนักท่องเที่ยวจากไทยไปเยอะแล้วนะ เพราะผับเขามันมาก ไปดังทางช่องทางไหนสำหรับต่างประเทศ ต่างประเทศเนี่ยเขาแชร์จาก Facebook TikTok จากแอปต่างๆพวกนี้ แล้วเขาก็แชร์เอาไปทำข่าว จากที่เราไปเดินสายไปถ่ายงาน แล้วมันหยุดไปช่วงโควิด เขาก็รอกันอยู่แล้ว โปรเจกต์ที่ค้างไว้จากโควิด พวกภาพยนตร์เขาก็เริ่มกันแล้ว จนตอนนี้ใครเปิดก่อนก็ดึงคนไปก่อนแล้วกัน กัมพูชาเดี๋ยวก็จะลามไปเวียดนาม ตอนนี้แม่ก็เริ่มจะทำแบรนด์สินค้าเป็นของตนเอง เวลาไปก็เอาแบรนด์สินค้าของไทยติดกระเป๋าไปด้วย ตอนนี้ที่ลองผลิตไว้ก็เป็นคอลลาเจนค่ะ อายุ 60 ปีแล้วยังรับงานปาร์ตี้อยู่เลย เป็นคนแหกกฎอายุด้วย แหกกฎงานด้วย ความจริงพริตตี้อายุ 30 ปี เขาก็ราคาตกแล้วเนอะ นี่ 60 ปีราคายังเท่าเดิม ของต่างประเทศมัน 6 หลัก ไม่แคร์เรื่องอายุเลย ไม่แคร์ถ้าลูกค้าซื้อ คนไม่ซื้อก็เข้ามาด่าไม่เกี่ยวนะคะ คือคนไม่ด่าเขาซื้อเขาจ่ายเยอะด้วย คนด่าก็ด่าไป ด่าแบบน่าสงสารขึ้น ยิ่งด่ายิ่งน่าสงสาร เพราะเป็นคนไม่ไปด่ากลับ